หนังสืออ่านเสริมสำหรับคนที่เรียนกฎหมายอาญาอยู่นะครับผมแนะนำเป็นหลักและคำพิพากษากฎหมายอาญานะครับเล่มนี้นะครับเป็นของอาจารย์สารัตน์นะครับหรือว่าของท่านสารัตน์นะครับเล่มนี้เป็นคำอธิบายนะครับเรียงมาตรานะครับซึ่งเป็นคำอธิบายเรียงมาตราที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับเป็นกฎหมายอาญาทั้งเล่มเลยนะครับตั้งแต่ภาคทั่วไปภาคความผิดภาคลหุโทษก็คือมีหมดเลยนะครับเรียงมาตราไปเรื่อยเวลาที่ทุกคนแบบเรียนกฎหมายอาญาอย่างเงี้ยแล้วไม่เข้าใจมาตราไหนเงี้ยทุกคนสามารถที่จะเปิดไปที่มาตรานั้นแล้วอ่านได้เลยนะครับตรงนี้เป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆนะครับทุกคนสามารถที่จะแบบสมมุติว่าเฮ้ยเรียนเรื่องพยายามการทำความผิดอะไรเงี้ยแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเปิดตรงสารบัญนะครับแล้วก็ไล่ไปอ่านในเรื่องนั้นได้เลยนะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับการที่มีไว้ใช้อ่านเสริมของกฎหมายอาญานะครับใครที่เป็นเด็กนิติเงี้ยเรียนกฎหมายอาญาใช่ไหมกฎหมายอาญามันมีอยู่3วิชาใช่ไหมครับอาญา1อาญา2อาญา3เนี่ยเล่มนี้คือได้หมดเลยนะครับทั้งอาญา1อาญา2อาญา3นะครับเฮ้ยมาตราไหนไม่เข้าใจอ่ะเปิดเล่มนี้อ่านมาตราไหนไม่เข้าใจเฮ้ยเปิดมาตราในเล่มนี้มาอ่านได้เลยนะครับอาจารย์เขาจะอธิบายนะครับท่านสารัตน์เนี่ยเขาจะอธิบายในส่วนของมาตรานั้นเรียงไปเรื่อยในแต่ละมาตราให้เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมใช้เองนะครับตอนอันนี้ตั้งแต่ปี61แล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนกฎหมายอาญานะตอนนั้นนะผมก็ใช้เล่มนี้ในการอ่านเสริมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับในตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างเนี่ยผมจะปักไว้ให้เป็นของอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นของปีล่าสุดเลยนะครับทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างแล้วก็สั่งซื้อได้นั้นเลยหน้าปกอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คือเล่มเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่มีการอัปเดตแก้ไขให้มันอัปเดตมากขึ้นแก้ไขเป็นกฎหมายที่ใหม่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่มนี้ก็แนะนำอีกเล่มหนึ่งสำหรับเด็กนิตินะครับ